พริกเกลือวันหนึ่งอะ
เป็น 10 โมงถึง3 โมงเย็นครับ
วันหนึ่งขายได้หลักหมื่นหลักหลายหมื่น
ประมาณ <laughs>
หลักหลายหมื่นเอาจริงๆวัตถุดิบเนี่ยมันใหญ่ขนาดเนี้ยต้นทุนสูงนะ
ถ้าเทียบกับปริมาณที่เราใช้อ่ะมันก็พอเป็นกุ้งไซส์ใหญ่ปุ๊บปริมาณมันลดลง
อ่า
ถ้าเทียบกับเป็นกุ้งไซส์มันก็ถัวเฉลี่ยกันเพราะเราไม่ต้องเสียค่าเช่ามันก็เลยจะครึ่งๆกันไปครับ
แต่ตอนนี้หนูยืนมองน้ำลายหนูไหลแบบท้องหนูแล้วคลอกคลอกคลอก อันนี้คือต่อหนึ่งจานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อปลาหมึก
อันนี้ปกติก็ขายแบบนี้นะไม่ใช่แม่ตั๊กมาแล้วทำแบบนี้นะ
บางทีบอกว่าเวลาหนูไปกับแม่ตั๊กไปคนละไซส์นี่ไม่มีนะ
<laughs> ไม่นะ ไม่นะอันนี้
ปลาหมึกก็ชิ้นใหญ่ทุกคนแบบ โอ้หิวข้าว
เอ็นหอย
นี่ไงวัตถุดิบเขา
เป็นเอ็นหอยจอบ
เอ็นหอย
อ๋อ เนี่ยปูแกะก็มีค่ะ
มีก้างด้วยนี่
ของสดๆกั้งด้วยอันนี้เอาจานใหญ่ๆเลยเอาเป็นกับหนูขอเป็นกั้งผัดพริกเกลือสั่งไป10อย่างก็ได้พริกเกลือกั้งกะเพราทะเล2นะผงกะหรี่ปูพริกเกลือทะเลต้มยำทะเลน้ำข้นผัดชาปลา